โอเคครับคนดูขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Army My God กับเกม FIFA ยี่สิบสาม นะครับ วันนี้เราอยู่ในซีรีส์ของ Galácticos นะ ซึ่งผมได้เสริม สร้าง Galácticos ยุคใหม่มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่ามีใครบ้างนะครับ ประตูจะเป็นกูตัวคนเดิมนะครับ ส่วนเซนเตอร์แบ็กสี่คน เซนเตอร์แบ็กสองเป็นลูดิเกอร์กับมิลิเตายืนคู่กัน ส่วนแบ็กซ้ายเป็นบาลเด้ดาวรุ่งจากบาร์เซโลนาครับ ส่วนแบ็คขวาเป็นลีเจมครับ กลางสามคนมีลูก้าโมดิก โทนี่โครสและเควินเดอะบอยตัวจ่ายอภิมหา จะ อะไรวะเขาเรียกอภิมหาจะตายนะ เออไม่รู้เรียกอะไร ส่วนกองหน้าสามคนครับ ปีกซ้ายเป็นวินิซิอุสจูเนียร์ความเร็วจัดจ้านครับ หน้าเป้าเป็นเอ็มบัปเป้ ปีกขวาเป็นโมฮัมเหม็ดซาลาห์ส่วนเดี๋ยวมาดูสำรองกันบ้างครับ มีเป็นเบนเซม่านะสำรอง ทาชูเบนี่ ปาเวเด อาราบา มีเดเกอาร์นะครับ เบอร์ลิงแฮม แล้วก็ฮาแลนด์นะฮะ ส่วนนักเตะเสริมก็มีประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีมาลาเซียด้วยนะครับ อีกคนหนึ่งนะ ที่เราซื้อมา มาดูการแข่งนัดแรกกันครับผม จะเป็นนัดเปิดฤดูกาลนะครับ อืม ฤดูกาลนัดแรกด้วยนะ จะเป็นคู่ระหว่างเรอัลเบติสเจอกับเรอัลมาดริดนะครับ เรอัลเบติสมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง วาย นะครับ ประตูเป็นซิลวา กองหลังหลุยส์ฟิลิปเป้ เปเซล่า มอน แบ็คขวาโมตาโย แบ็คซ้ายมิรันดา กลางสองคนคาวบาโฮ ก็ซาวาเนีย ขยับขึ้นมาเป็นครับ กลาง ลุกสามคนเป็นจวนมี่ เฟอร์คี และคานาเลส ส่วนหน้าเป้าเป็น อะไรวะ อ่านไม่ออกว่ะ เล็กเซียสมั้ง ส่วนเรอัลมาดริดเราก็เป็นแผนข้างต้นที่เราเพิ่งบอกไปเมื่อกี้นะครับ
เอาแล้วครับผม บรรยากาศก่อนเริ่มเกม ผู้คนคึกครื้นนะครับผมวันนี้ เป็นนัดแรกของฤดูกาลนะครับ จะเป็นเรอัลเบติสนะ จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนราชันชุดขาวนะครับเรอัลมาดริดเนาะ มาแล้วครับผม นักเตะกำลังจะเดินออกจากอุโมงค์มาแล้วนะครับ เรอัลเบติสจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือน ราชันชุดขาวเรอัลมาดริดนะครับ เป็นกาแล็กติกอสยุคใหม่ด้วยนะครับ ให้บรรยายโดยเดเรและสจวตรับสันนะครับ และให้เสียงภาษาไทยโดย Army My God ครับ ซึ่งเรอัลเบติสมาในสีเสื้อของสีเขียวขาวนะครับ ส่วนเรอัลมาดริดมาในสีเสื้อของสีม่วงนะฮะ นักเตะมาเรียงเข้าแถวเพื่อที่จะเคารพเพลงชาติแล้วก็เดินจับมือกันต่อไปนะครับ บรรยากาศเสียงเชียร์ของแฟนๆนะครับผม โค้ชคาร์โลอันเชลอตติครับ กาลาติกอสใหม่ที่คาร์โลอันเชลอตติเสริมเข้ามาจะมีคิเลียนบัปเป้ ลิบอฮาแลนด์ ลูก้าโมดิก เอ้ย โมดิกมีอยู่แล้ว ขออภัยครับ เควินเดอบรอยน์ โมฮัมเหม็ดซาลาห์ ประมาณนี้นะครับ ซุปเปอร์สตาร์ดังที่เขาเสริมเข้ามา ส่วนเรอัลเบติสมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับ สุดตัวจริงก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนสำรองจะอยู่ด้านล่างนะครับ ส่วนทางของเรอัลมาดริดมาในแผน สี่ สาม สาม ครับ ประตูติโบกุตัวนะ สิบเอ็ด ตัวจริงก็เดี๋ยวดูตามไปเลยนะครับ สำรองก็ด้านล่างเช่นกันนะครับ ก็มีเบอร์ลิงแฮมนะที่เสริมเข้ามาด้วย ซึ่งปัจจุบันก็ย้ายมาเรอัลมาดริดเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งก็ได้โชว์ฟอร์มด้วยนะฮะ ถ่ายรูปกันก่อนครับ จอก็เริ่มบ่ออะไรไม่รู้อะ ซึ่งจะเป็นทางฝั่งของเรอัลเบติสได้เขี่ยบอลเริ่มเกมก่อนนะครับ ที่บอกครับสตาร์ยุคใหม่อาจจะ มีผลต่อรูปแบบทีมและเกมก็ได้นะครับ ครับเขี่ยบอลครับผม วันเนอร์ กวาดาโด เข้ากลางมา นี่แล้วยกมาทางขวาไม่ผ่านครับ โดนบอเด้มงตัดไว้ก่อนวินิซิอุส เอ็มบัปเป้วิ่งแล้วครับ วินิซิอุสแทงมาลูกนี้ เอ็มบัปเป้ มีความเร็วกระชากแล้วลองส่องไกลดูครับติดบล็อก แต่ว่าเก็บไว้ได้ครับ บาโว บาโวสาดบอลยาวมา มงตั้งไว้ เควินเดอบรอย เห็นเอ็มบัปเป้วิ่งแล้ว เอ็มบัปเป้ โอ้ยไม่ได้ครับ บาโวออกมาตัดบอลก่อน โอเค บอลเป็นมาดริดได้มีโอกาสยิงไปแล้วสองลูกนะฮะ กวาดาโดคืนมาซาบาลี เล่นกันอยู่สองคนครับ ตั้งบอลกันใหม่ก่อน ทางฝั่งของเรอัลเบติส แล้ว โอ้ย วินิซิอุสเกือบจะตัดบอลได้ครับ อุ้ย แล้วแทงมาลูกนี้ หลุดไหม บาเด้จิ้มมา บาเด้ บาเด้ไปตัดบอลได้ครับ ส่งมาวินิซิอุส วินิซิอุส พลิกมาลูกนี้ หนีไปแล้ว เอ็มบัปเป้วิ่งนำทางแล้วครับ แทงมาลูกนี้ เอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้ ครึ่ง ครึ่งก่อนเอ็มบัปเป้ โอ้ไม่ได้ครับ ส่งติดนะ จังหวะสองอ่ะ บอลสวนทางฝั่งของเบติสบ้างครับ เฟบิก เฟเบียสลากมาคนเดียว ฝั่งขวาเบ เฟเบียส ล็อกกลับมา เฟเบียสเข้ามาครับ โบเด้ยังทำหน้าที่ได้ดีครับ แล้วทางขวาวิ่งแล้ว แต่ว่า โอ้ ไม่มีวิ่ง ซาร่า ไม่ได้ เมื่อกี้จะจ่ายไปด้านล่างครับ เมื่อกี้เห็นช่องด้านล่างอยู่ โอ้ แล้วทางซ้ายมิรันดา อ่าแล้วเข้ากลางมา ตัดบอลครับ ลูดิเกอร์ เฮซิอุส ซาร่าวิ่งยาวๆ แต่ไม่ได้ เอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้ได้ไหม ไม่ได้ ซาร่าหยุดวิ่งก่อนครับ ออกมาทางขวาครับ ซาบารี ซาบารียังไง ลูดิเกอร์ตัดบอลเคลียร์ออกไปก่อนครับ จะเข้าสู่นาทีที่ยี่สิบแล้วนะครับ สกอร์ยังศูนย์ศูนย์นะครับ เสียลูกเตะมุมครับทางฝั่งของเรอัลมาดริด แล้วเบติสจะเลือกเล่นสั้นหรือเปล่าครับ เล่นสั้นมาลูกนี้ สองคนแล้วเคลียร์ไปก่อนครับ ได้เป็นเตะมุมอีกครั้งครับผม อาจจะพักงงหน่อยนะครูมันเล่นลิ้นมันลิ้นพันนะครับ เล่นเร็วด้วย เบติสครับ โยนเข้ามาลูกนี้ ต้องเคลียร์ออกไปก่อนครับ แต่ยังเคลียร์ไม่ขาดเส้น แต่ว่าติดบล็อกแล้วยิงอีกลูกนึง ไม่ตรงกรอบครับ ขออภัยครับ เป็นการติดบล็อกทางฝั่งของเรอัลมาดริดครับ ได้เป็นลูกเตะมุมอีกรอบครับผม เล่นโยนยาวเข้ามา โอเค เขี่ยวมาก่อนครับ แล้วจะเป็นบอลสวน อุ้ย แล้วโดนตัดเกมครับผม เป็นลูก้าโมดิคครับที่โดนเสียบเข้าด้านหลังไปครับ ผู้ กรรมการว่ายังไงครับ ให้เป็นใบเหลืองครับผม เซอร์โจ คา นาเรส โดนใบเหลืองไปครับ แต่ว่าจังหวะนี้คือแบบตัดขาเลยนะครับ ดูรีเพลย์อีกรอบหนึ่ง ไม่น่าจะเป็นใบเหลืองนะ ผู้ตัดสิน น่าจะให้ใบแดงซะมากกว่านะครับ บาเด้ อ๋อ แล้วมิลิเตาเจ็บอ่ะครับ โอ้ แล้วมิลิเตาเจ็บ ไม่ได้ ไม่ได้ เราจะไม่เสี่ยงครับ เอ้ยแทงมาตรงนี้เคลียร์ก่อน ตัวครับเข้าซองไม่ได้ ออกมามิเตา โมดิก ทางซ้ายเอ็มบัปเป้โมดิกวินิซิอุส เอ็มบัปเป้วิ่งแล้วเอ็มบัปเป้ยังไง โอ้ไม่ได้เอ็มบัปเป้เก็บบอลไว้นานเกินครับ วินิซิอุสตัดบอลไม่ได้อยู่ บาเด้ เกินโรดิเกอร์ครับ โค้ช โมดิก สุดเข้ากลางมาเอ็มบัปเป้แล้วแทงโอ้ไม่ได้เดอะบอยล้ำหน้าด้วยเมื่อกี้ครับ ตั้งใจจะแทงให้เดอะบอยด้วยครับ บอลสวนครับอิสการ์ดยกมาลูกนี้ถึงไหมไม่ถึงครับเดเจมบังบอลไว้ เดอะบอยเสียบอลครับโดนจิ้มมาด้านหลัง บีบมาสองคน แล้วยิงนี่เบาไปครับ ตัวยังเซฟไปได้ ต้องหาจังหวะขึ้นนำก่อนนะครับแล้วโค้ชเห็นทางขวาไม่ได้ครับ แทงไม่ตรงนะฮะทางฝั่งของโทนี่โครส เออเราล้ำหน้าครับผมคานาเลส แล้วมิลิเตาโดนใบเหลืองจากอะไรครับเนี่ย มิลิเตาอ๋อไปจังหวะไปเข้าพรวดใส่ควาราโดนะครับแล้ว เดวิดอาราบา ลงมาแทนมิลิเตาครับมิลิเตามีอาการบาดเจ็บนะครับ อ๋อ เราเห็นโอ้ไม่ได้ คานาเลสว่ะ แล้วยกมาลูกนี้แต่จะยกไม่ได้ โอ้ยแล้วโดนปั๊มบอลมาเร็วว่ะคานาเลสอีกแล้ว แล้วฟาวเวอร์ช็อตลูกนี้พอกูตัวปัดออกไปก่อนครับ เสือเตะปุ่มอีกแล้วครับ แล้วเคลียร์มาก่อนแต่ยังไม่ขาดนะ ได้อยู่ เปเตะทิ้งมา เขาน่าจะเข้ากลางนะ โอ้ย แล้วดักบอลไว้ได้ บาเด้ โอ้แล้วจ่ายบอลเสียครับ แล้วแล้วกูตัวยังเก็บไปได้ครับ เล่นจังหวะหวาดเสียวเหมือนกันนะครับเนี่ย แล้วหมดครึ่งแรกไปก่อนครับยังเสมอกันอยู่ที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ใบเหลืองกันคนละใบนะครับ ทางฝั่งมาดริดเป็น มิลิเตานะที่ได้ใบเหลืองไปส่วน ทางเรอัลเบติสเป็นคานาเลสนะครับเอเวอร์เป้วันนี้มีโอกาสยิงสองลูกแต่ยังไม่เป็นประตูนะครับ เดี๋ยวเราตัดไปดูใน เครื่องหลังเริ่มครับผมเป็นเรอัลมาดริดได้เขี่ยบอลเปิดนะฮะ เล่นกันมาโทนี่โค้ดตั้งอาราบา เจมส์คืออาราบานะครับฝากมาโทนี่โค้ดโค้ดให้เดอะบอย บอยแทงมาลูกนี้ โมดิก แล้วมีซูดวิ่งแล้วล้ำหน้า โอ้ย ช่างวิ่งได้ถูกจังหวะเหลือเกินนะ เซวานิเย่ เกซิเยส แล้วยังไงอุ้ย โอเคเคลียร์บอลก่อน โอเคกูตัวเล่นดี เล่นทางซ้ายครับ เข้ากลางมาโมดิก โมดิกเห็นซาร่าวิ่งไม่ได้ครับโดนตัดบอล โอ้ยแล้วกระชากมาลูกนี้ โอ้ยแล้วไปตัดเกมครับอาริลาบา ไปเตะขานะครับ ได้เป็นเสียฟรีคิก เบติกได้ฟรีคิกครับผมระยะนี้มีลุ้นอยู่นะครับ แต่ไม่ได้มีการแจกใบเหลืองใบแดงเกิดขึ้นนะครับ แล้วหยอดเข้ามาด้านในตรงนี้กูตัวออกมาชกก่อน โอเค แล้วโมดิกพลิกยังไง มีตัววิ่งให้หน่อยนี่เอ็มบัปเป้วิ่งมาแล้ว เอ้ยแล้วเซฟ มิซุด ปั่นลูกนี้ติดเดอะบอยโอ้ติดกันเองครับ พลาดโอกาสขึ้นนำอีกแล้วครับผม ผมกลัวเขาสวนไงว่าสวนปุ๊บแล้วเราโดนอ่ะ เออ เบียดไม่ได้ ไปแล้วเอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้อีกแล้ว เป้ฝากก่อน เป้ฝากที่ซาร่า เอ้ย แล้วปั่นลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับโค้งไม่พอ เป็นเบติสมีการเปลี่ยนตัวครับเป็นนาบิลเฟอร์กี้ เข้ามาแทนซาวิเนีย ครับ ลูกตั้งเตะจากประตูทางฝั่งของเบติสครับโอ้ยมาเป้น่าเสียดายครับจังหวะขึ้นนำเมื่อกี้นะพลาดโอกาสไปครับ อุ้ยแล้วแทงมาลูกนี้หลุดเหมือนกันครับ อุ้ยเราไปเข้าสกัดกันเอง แต่ยังตัดบอลไม่ได้นะลิเจม โอ้เมื่อกี้ไปเข้าสกัด กันเองอีกแล้ว เออดึงกลับมาก่อน โอ้ยไม่ได้แล้วมุซาร่าเล่นพลาดอีกแล้ว โอ้ย เอ้ยคุณตัวเซฟ โอ้นาบีเฟอร์กี้ เกือบเหมือนกันนะครับเอามาเด็กเมื่อกี้ ตัวยังไม่เหม่อมากครับ เอ้ย วิ่งหน่อยทันทันทัน ซาร่าวิ่งขวาแล้ว อ๋อไม่ได้ ไม่ถึงบอลเฮ้ยแตะยาวไปเปล่า นาวีเฟอร์กี้ออกมาทางซ้าย โจนมี่แล้วโดนเจมเบียด โอ้ย เอ้ยแล้วเฟอร์กี้เซฟ เคลียร์มาก่อน โอ้ตัวเซฟ อุ้ยแล้วมาอีกแล้วอ่ะแต่ว่าเบาไป อืมจะโดนหลายลูกอยู่นะ อุ้ยเอาแล้วไปจ่ายเสียฮะ ตัวยังช่วยเซฟไว้ โอ้ยไปจ่ายเสียกัน เอาละครับเดี๋ยวการเปลี่ยนตัวเกิดขึ้นนะครับผมฮาแลนด์มาแทนเอ็มบัปเป้ครับ เบนเซม่ามาแทนเควินเดอบรอยจูดเบลลิงแฮมมาแทนลูก้าโมดริก เอ่อแล้วก็เฟเดริโกบาเบเด้มาแทน ใครอะ แทนโทนี่โครสนะ โอ้ย ชิปแล้วเขาเล่นมาอย่างนี้ บังไว้บังไว้ก่อนบังไว้บังไว้บังไว้ โอ้ยแล้วได้ยิงนี้ไม่ตรงกรอบครับ อันเช่ต้องถึงกับหน้าเคร่งเครียดอยู่เหมือนกันนะครับ โอ้ยโอ้ทำไมต้องแทงให้เบเป้คนเดียววะ โอ้ย แล้วจะแทงมากนี่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ฟาวอะไรอ่ะ โอ้ยไปเสียฟรีคิกอีกแล้ว นาทีที่เจ็ดสิบแปดแล้วนะครับ เสียฟรีคิกตอนไหนหรอวะ โอเค มา มา เอ้ย โดยทีดิ แล้วโอเค กูตัวยังรับไปนิ่มๆครับ โอ้ย ฮาแลนด์ ไม่ได้ ตั้งกันใหม่ โอ้ย โอ้ยไป จังหวะเมื่อกี้เบนเซม่า ถ้าวิ่งอีกนิดนะ โอเค ดักมันไม่ได้ โอ้ย ใจเสียบอดี้ บอดี้ บอดี้ ใจเย็น ใจเย็น เขาจะกระชากหนี เขาจะกระชากหนี ยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบ โอ้กูตัวต้องโวยบาลเด้เลยนะ จังหวะกี้พลาดครับ มีการเปลี่ยนตัวกันเกิดขึ้นนะครับ เกือบโดนครับเมื่อกี้ วิกเตอร์หลุยลงมาแทนอเดสกัวดาโด แล้วต้องเคลียร์มาก่อน มา โมซาร่า ซาร่ามีความเร็ว ซาร่าลากมาคนเดียว ซาร่า ซาร่า โอ้ โอ้ย นาบิลเฟอร์กี้แทงมาลูกนี้ ไอ้โอ้ย ลูดิเกอร์ เคลียร์มาก่อนครับ ทดเวลาบาดเจ็บสองนาทีนะ จุดโทษครับ คานาเลส โอ้ย สูสีกันนะครับ เกมนี้อาจจะเฉือนกันไปที่หนึ่ง แบ่งแต้มกันนะครับ หนึ่งแต้ม โอเค คานาเลส บอกเพื่อนครับ รอจังหวะเพื่อน บัณฑิตก็ต้องเซตจังหวะให้ดีๆครับ เคลียร์ เคลียร์ก่อน โอเค ตัวออกมาเก็บได้ แล้วหมดเวลาเลยครับผม เป็นการเปิดบ้านเจ้ากันไปนะครับ ระหว่างเรอัลเบติสกับเรอัลมาดริดนะครับ แบ่งกันไปคนละหนึ่งแต้มนะครับ ถือว่าสูสีกันนะครับ เกมนี้เนี่ย ใครนะจะได้ลูกบอลกลับบ้านวันนี้ โอ้ คือ จะว่า ยังไงเดี๋ยวครับ มาดริดก็มีโอกาสปิดสกอร์นะ แต่ว่าปิดไม่ลงนะครับ เบติสก็เช่นกันนะ มีโอกาสปิดแต่กูตัวช่วยเอาไว้ ครับ สัมภาษณ์หลังเกมครับ ใน pre-season เราก็เห็น เออของเขาเลย วันนี้เล่นได้ยอดเยี่ยมขอลัง เอ่อ ตอบว่าอะไรดีฟิเจอร์ ตัวอย่างกลับมาได้แน่นอนครับผม เสียมาปึ๊บปึ๊บมานี้เล็กน้อยนะ แต่ เกมที่ผ่านมาเนี่ย ตอบว่ายังไงดี อืมอืม ไม่มีปัญหานะว่า เรากลับมาได้แน่นอนครับ ว่ามันอาจจะเป็นช่วงพักเบรกของเราอยู่นะ เออ no no today เอ่อ มันเป็นการที่ เราต้องการ การบุกแล้วก็การ มีพลังมากกว่านี้นะ โอเคครับ ขอบคุณครับสำหรับการสัมภาษณ์วันนี้นะคาโล เอาละครับผมก็สำหรับ part นี้ผมก็ขอพักไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็ขอบคุณทุกการรับชมด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ part ต่อไปนะครับ